โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อยมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เปิดทำการสอน สาม ระดับคือ ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง คน เป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบสาม คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบห้า คน คณะครูจำนวน สิบเจ็ด คน บริหารงานโดยนางสาวเอมอนผลบุพภพ ซึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองกุงน้อยมีดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล สอง คุณครูพิญญาพัฒน์พรชตา ระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง คุณครูพรพิมลผุยพลทัน ระดับชั้นอนุบาล สามทับสอง คุณครูพัชยาพรภูนาเพชร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คุณครูปตุมพรปัญจิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง คุณครูชลลัดดาบรรพม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คุณครูสุริพรยี่สารพัฒน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คุณครูสุดารัตน์เชื้อนุ่น และคุณครูพัชชรดายี่สารพัฒน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คุณครูปริญญาพรยี่สารพัฒน์ และคุณครูเกรียงศักดิ์ตาลสถิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คุณครูธัญชนกติกาพันธ์ และคุณครูวิชกรชโยธา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง คุณครูสิริรัตน์จิตเพียร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง คุณครูตุลามาลาแสง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คุณครูอรทัยอิงภู และคุณครูพรสุดาเหมบาชัย เจ้าหน้าที่ธุรการนางสิริพรหนอสุวรรณ และนักการพันโรงนายเกษมศรีขมูล ผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤษภาคมกิจกรรม Back to School เปิดภาคเรียน กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน และประชุมผู้ปกครอง เดือนมิถุนายนกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและงดสูบบุหรี่โลก เดือนกรกฎาคมกิจกรรมเดินสวนสนามลูกเสือแห่งชาติ และกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย เดือนสิงหาคมกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เดือนกันยายนกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ English Camp โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาจิตเพื่อชีวิตที่ดีงาม การสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ผลงานในภาคเรียนที่ หนึ่ง กิจกรรมแต่งกลอนสี่ได้ลำดับที่ สาม กิจกรรมคัดลายมือได้ลำดับที่ สี่ และกิจกรรมแต่งกลอนแปดได้ลำดับที่ สาม ซึ่งเป็นระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งเนื่องในกิจกรรมโครงการรักภาษาไทย และรับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับชั้นปฐมวัย กิจกรรมระหว่างปิดภาคเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช วันปิยมหาราช กิจกรรมกฐินสามัคคีอำเภอสามชัย ทั้งนี้ได้มีการมอบหมายการบ้านและการทบทวนบทเรียนให้กับนักเรียนในช่วงปิดภาคเรียน การเตรียมการในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนตุลาคมมีการต้อนรับนางสาวเอมอนผลบุภพเนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงน้อย โดยมีการประชุมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และได้เปิดภาคเรียนที่ สอง ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับการนิเทศชั้นเรียนตามนโยบาย เรียนดีมีคุณธรรม และวันคุณสุขโมเดลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อยมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้ลงมือทำจริงผ่านกิจกรรมหลากหลายที่เสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ เพราะเราเชื่อว่า การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการได้ลงมือทำด้วยตนเอง เพื่อให้ลูกหลานของท่านเติบโตเป็นคนดีมีความรู้และเป็นกำลังสำคัญของสังคมในวันข้างหน้า ขอบคุณค่ะ